สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางมื้อนี้สาวขนห้วยยางกะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไส แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะเพราะว่ายากเวียกหั้นแหละเนาะเพราะว่า สาวขนก็เฮ็ดเวียกเนาะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวกับพ่อสองคนเนาะก็ แล้วแล้วก็ แล้วข้าวสุกหั้นนะเนาะ ก็ยังเหลือแต่ข้าวข้าวดิบบัดนี้ก็อีกโดนพู้นแหละเนาะจั่งสิได้เกี่ยว ข้าวข้าวงันเนาะ มาในสภาพแบบ <laughs> ปิดหน้า เพราะว่า สิลงมามัด มัดข้าวเนาะเพราะว่า มื้อเช้านี่ก็สาวขนก็มัดข้าวแต่มัดมัดอยู่ นาเทิงเนาะอยู่เทิงเป็นข้าวแบบ นาโนนหั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ก็สิลงมามัดข้าวอยู่อยู่ลุ่มไร่ที่สุกไร่เดียวหั้นแหละเนาะก็เกี่ยวแล้วแล้วก็สิมามัดเนาะก็ ตอกใส่แอว มัดข้าวคนเดียว เกี่ยวก็เกี่ยวคนเดียวเนาะเพราะว่า บางมื้อก็ พ่อก็เกี่ยวนำก็สิเกี่ยวเป็นเวลาแบบ สายสายจั่งสิได้มาเกี่ยวเพราะว่า มีเวียกไปเนาะเวียกนั่นเวียกนี่หั้นแหละ คนเรือนสาวคนบัด คนน้อยเนาะผัดเวียกผัดเวียกหลายก็ เมื่อยๆแหน่ช่วงนี้ <laughs> จนสิบ่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะเพราะว่า ก็เฮ็ดเวียก ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวก็ต้องไป เลี้ยงควายเนาะเอาแบ้มาหยังหั้นแหละ แบบเฮ็ดเวียกในเถียงหั้นนะ เพราะว่าแม่ก็อยู่เรือน ข้าวยังสุกบ่หลายเนาะก็เลยบ่ได้ให้แม่ออกมาบัดข้าวสุกหลายก็จั่งสิให้แม่ออกมา เกี่ยวนำกันเนาะเพราะว่า เราก็ต้องหาเงินก่อนขายเครื่องอยู่เรือนหั้นแหละก็ ก็บ่ได้หลายดอกก็เรื่อยเรื่อยเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อหั้นนะ ก็เลยบ่ให้แม่ปิดเรือนก็ สาวขนก็เลยได้ออกมาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวกับพ่อบางมื้อก็เกี่ยวคนเดียวแต่ส่วนหลายก็สิเกี่ยวคนเดียวเพราะว่า ข้าวก็สุกบ่หลายเนาะบัดข้าวสุกก็สิพากันปิดเรือนออกมาเกี่ยวเบิดครอบครัวหั้นแหละ เบิดครอบครัวก็ คนเฮ็ดเวียกได้ก็ สามคนเนาะสาวขนแล้วก็ พ่อแม่ เพราะว่า อ้ายเพิ่นอยู่นากอยค่ะก็เรือนสาวขนค่ะก็มี ลูกหลายคนอยู่เนาะ ห้าคนลูกแม่สาวขน ผู้หนึ่งก็ไปอยู่เรือนเมียเนาะ ผู้สองก็ไปอยู่บ้านเมียผู้สามก็ทำงานอยู่ไทยเนาะผู้สี่ก็คือสาวขนก็เฮ็ดเวียกผู้ห้าก็น้องดนก็ยังน้อยเนาะก็ยังเฮ็ดเวียกบ่เป็นหั้นนะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะก็ไปเฮ็ดเวียกเลยสิไปมัดข้าวพู้นแหละเนาะ สาวขนก็สิขอปิดหน้าเด้อเพราะว่า คันคายข้าวเนาะแต่ก็เกี่ยวข้าวสองสามมื้อนี่ก็ สิวเต็มหน้าเลย ปิดหน้าปิดตาเสื้อก็บ่ได้หนาบ่ได้ดอก กล้องก็เป็นมืดๆตาปะ ไป มัดข้าวนำกัน สาวขนก็สิตั้งกล้องไว้นี่เนาะเพราะว่าสาวขนก็ต้อง ขนข้าวขึ้นคันแล้วก็มามัดเนาะ ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าบ่มีผู้จับกล้องให้เนาะกับ เฮ็ดแบบ <laughs> คนเดียวนะก็ตั้งกล้องไว้ก็ไกลเติบเนาะเพราะว่าตั้งบ่อนห่มเราจะเอาโทรศัพท์แข่งแดดก็บ่ได้เนาะ ย้านมันเพ <laughs> ไปมัดข้าวก่อน น้ำก็มีแต่ขี้ตม ไร่นาก็มีแต่ขี้ตมเพราะว่าเป่งน้ำบ่ตกเนาะ สาวขนมัดข้าวก็สิบ่แน่นปานใดเพราะว่าเราบ่แม่นผู้ชายเนาะ แรงบ่หลาย มัดข้าวก็สิได้ประมาณนี้เนาะ กองไว้จักหน่อยเราก็สิแบกขึ้นลานพู้นแหละ สิมัดอยู่ไร่นากะมัดบ่ได้เพราะว่า ไร่นาบ่แห้ง ใหญ่โพดบ่จัก มัดข้าวก็บ่ได้งาม โอ้ย สามหมัดกับพอดีแบกบ่อยากฮอดร้านหมัดเข่ากับบักใหญ่ๆหนึ่ง เอาสิคนกองไว้ก่อนเนอกจากหน่อยจากสีมัด ให้ได้หลายๆจากสีมัด เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> ตอนสาวขนแบกขึ้นลานกะ จักหน่อยกะมัดแล้วแล้วก็สิแบกขึ้นลานเนาะ กะบ่ได้แบกให้เห็นเด้อเพราะว่า บ่มีคนจับกล้องให้สาวขนเนาะแบบเฮาย่างขึ้นหั้นนะ หลายคนก็ถามเนาะสาวขนเกี่ยวข้าวเมื่อยบ่ สาวขนก็สิตอบเนาะก็ว่า เมื่อย <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกคนเดียวหั้นนะแบบคนเฮือนเฮาบ่หลายเนาะ ก็เมื่อยอยู่แต่ก็ เมื่อยแต่ตอนเฮ็ดเนาะเฮามานอนยามมื้อแลงเฮาก็เซาเนาะ ก็เมื่อยแน่ลูกสาวนาแต่ก็มีความสุขเนาะ ได้อยู่กับพ่อแม่ <laughs> สาวขนก็สิขอโต ไป เก็บข้าวมามัดก่อนเด้อเนาะ คลิปนี้สาวขนก็ บ่ได้มีหยังหลายเนาะมามัดข้าวให้เบิ่ง คนข้าวมัดข้าวหั้นแหละ กะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ สุดท้ายกะสบายดีสวัสดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่